ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนประจำวันที่ 13 สิงหาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กองทัพไทยของเราครับพร้อมที่จะรุกคืบจัดหนักจัดเต็มเขมรแล้วเพราะล่าสุดนั้นมีไฟเขียวแบบเข้มๆครับบอกว่าเรามีสิทธิ์ใช้การป้องกันตัวเองในการโต้กลับเขมรครั้งนี้และก็ต้องบอกเลยว่าฝั่งของฮุนเซนนั้นเหมือนจะอกสั่นขวัญผวาครับออกมาให้กระทรวงกลาโหมแก้ต่างแบบผิดๆยังรวมไปถึงเรื่องราวล่าสุดครับเอาอีกแล้วมีการจับกลุ่มอีกแล้วกับแรงงานเขมรกว่า50ชีวิตถ้าเกิดนับรวมตั้งแต่การลักลอบเข้ามาไทยกับการปะทะกันเนี่ยน่าจะเป็นร้อยชีวิตได้แล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จับเพิ่มได้อีก50ก็มีการออกมาบอกว่าเขมรนั้นโกหกรายวันครับเดินทางกลับประเทศไปแต่สุดท้ายไม่มีงานไม่มีรายได้กลัวที่จะอดตายครับเลยลักลอบข้ามฝั่งมาที่ประเทศไทยของเราโดยเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่เราต้องมาอัปเดตกันในวันนี้ครับล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการโทรสายตรงถึงเลขาธิการ UN และก็รัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นใช้กลไกออตตาวาสอบสวนกัมพูชาที่มีการละเมิดอนุสัญญาและก็มีการขอให้มาเลเซียกับสิงคโปร์นั้นกดดันกัมพูชาร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่คือสิ่งที่ทางการทูตล่าสุดอัปเดตออกมาเกี่ยวกับการรุกคืบของไทยเราในด้านนานาชาตินะครับเราก็มีการโทรสายตรงถึง UN เลยและก็มีการบอกกับการต่างประเทศของญี่ปุ่นด้วยว่าจะใช้กลไกออตตาวาเนี่ยกดดันกัมพูชาเขมรก็น่าจะต้องยอมกันหน่อยนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ยอมเรามีทั้ง UN มีทั้งญี่ปุ่นแล้วมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยเหมือนจะร่วมเอาด้วยแต่ว่าในส่วนของการแถลงของโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรเองอย่างมาลีครับก็ได้ออกมาตอบโต้ไทยเรานะหลังจากที่ด่านไทยเราเหยียบทุ่นระเบิดฝั่งของเขมรเนี่ยบอกว่าไทยเราเนี่ยลาดตระเวนเกินพื้นที่ลาดตระเวนเกินตำแหน่งที่เป็นชายแดนของไทยเรานั่นเป็นชายแดนของเขมรก็เลยทำให้พวกเขาเหยียบแต่ว่าเป็นทุ่นระเบิดที่เป็นยุคเก่าแล้วไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่แต่จากการตรวจสอบของไทยเรามันปฏิเสธแบบหน้าด้านมากนะครับคือเป็นทุ่นระเบิดใหม่ชัดเจนที่เป็นพลาสติกมันตรวจจับยากด้วยและล่าสุดนั้นทางฝั่งของกองทัพบกเองนะครับก็ได้ออกมาซัดกลาโหมของเขมรแบบจังๆว่าเรามีหลักฐานนะเป็นทุ่น PMN2 ที่เพิ่งลักลอบติดตั้งและก็เรียกร้องให้เขมรนั้นเผยแพร่ข้อมูลเท็จจริงสักทีซึ่งก็ยังรวมถึงปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและอนุสัญญาออตตาวาโดยกองทัพไทยเราครับก็ได้ดำเนินการออกมานะครับรายงานว่าจะดำเนินการแก้ไขแบบสันติวิธีนะภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติและก็กติกาสากลจากกรณีที่พลโทมาลีโสเจตาครับเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรเองมีการแถลงปฏิเสธเหตุการณ์ที่ทหารไทยเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดเมื่อวานนี้แบบสดๆร้อนๆเลยซึ่งเป็นทหารที่ทำงานดีมากนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วไทยเราก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่ากัมพูชานั้นจะยังคงมีทุ่นระเบิดอยู่ในครอบครองจำนวนมากซึ่งก็ได้ลักลอบนำมาวางในพื้นที่ต่างๆตามแนวชายแดนไทยเพื่อมุ่งทำร้ายฝ่ายทหารไทยเราและก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเรียบร้อย101 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพบว่าทุ่นระเบิดที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้เป็นชนิด PMN2 ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับที่พบในหลายพื้นที่ของกัมพูชาในการลักลอบเข้ามาติดตั้งกำลังพลไทยมาโดยตลอดมันผิดกันกับเหตุผลที่ทางฝั่งเขมรนะครับออกมากล่าวอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังคงมีวัตถุระเบิดตกค้างจากสงครามในอดีตแล้วมันเป็นการปฏิเสธที่ขาดน้ำหนักมากๆนะครับกองทัพไทยเราก็บอกว่ามันขาดหลักฐานเชิงประจักษ์นะแล้วเราก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วยในทุกจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันชี้ชัดว่าพื้นที่โดยรอบบริเวณที่เกิดการเหยียบทุ่นระเบิดครับจะพบการวางทุ่นระเบิดใหม่อีก 3-5 ลูกในสภาพที่เพิ่งถูกติดตั้งใหม่อย่างชัดเจนซึ่งถ้าหากเป็นทุ่นระเบิดเก่าจากสงครามในอดีตเนี่ยมันจะไม่ใช่ชนิดนี้มันอาจจะเป็นเหล็กและก็ตรวจสอบได้อันนี้มันตรวจสอบไม่ได้เลยสำหรับ PMN2 นะครับฝ่ายไทยเราก็จึงขอเรียกร้องให้เขมรนั้นหยุดเผยแพร่ข้อมูลเท็จต่อสาธารณะทั้งที่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนและหลีกเลี่ยงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตามกติกาตามมติกรรมการชายแดนทั่วไปโดยถ้าเกิดให้ไล่เรียงกับทหารไทยเราที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดซ้ำซากมากๆนะครับไล่มาตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมเลยครับที่เนิน 486 ตรงบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลเนี่ยเราก็บาดเจ็บไป 3 นายแล้วก็ขาขาดไป 1 นายก่อนที่จะมีการปะทะกันนะครับหลังจากนั้นวันที่ 23 กรกฎาคมตรงบริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลครับเราก็ขาขาดไปอีก 1 นายแล้ววันที่ 28 กรกฎาคมระหว่างการปะทะเนี่ยที่ปราสาทตาควายเราก็ขาขาดไปอีก1นายและวันที่ 9 สิงหาครับบริเวณรอยต่อโดนเอากฤษดาจังหวัดศรีสะเกษครับบาดเจ็บไปอีก3นายขาขาดไปอีก1นายและล่าสุดนั้นวันที่ 12 สิงหาก็อยู่บริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์ครับขาขาดไปอีก1นายคือทหารไทยเราเนี่ยเสียขาไป5คนในรอบ1เดือนมันก็เป็นน้ำหนักได้ที่เราจะสามารถใช้กำลังตอบโต้ใช้สิทธิตอบโต้ป้องกันตัวเองและเรื่องราวที่สำคัญเลยครับก็คือล่าสุดด่วนๆรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยเราครับก็ได้ออกมาบอกกับทหารบอกกับกองทัพแล้วว่ามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองนะตามสนธิสัญญากฎหมายระหว่างประเทศและก็มีการคุยกับกองทัพแล้วครับตอนนี้ไฟเขียวแบบเข้มๆไฟแดงแบบเข้มๆที่เราจะใช้กำลังตอบโต้เขมรหลังจากที่ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารมาวางใหม่จุดใหม่มุ่งทำร้ายทหารไทยของเราโดยมีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้รักษาราชการแทนของนายกรัฐมนตรีครับก็ได้ออกมากล่าวถึงกรณีในพื้นที่พิพาทโดยมีเรื่องราวแบบนี้นะครับทหารไทยเราเนี่ยได้มีการเสนอต่อรัฐบาลว่าเราเนี่ยจะต้องปกป้องตัวเองนะตามหลักตามสนธิสัญญากฎหมายระหว่างประเทศที่สามารถทำได้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่กระทบและผิดอนุสัญญาต่างๆโดยเฉพาะการใช้ทุ่นระเบิดซึ่งมันผิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนแล้วทางรัฐบาลเนี่ยก็ไฟเขียวออกมาแล้วนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีกระบวนการต้องไปดำเนินการยื่นฟ้องร้องต่อสหประชาชาติให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาและก็สหประชาชาตินั้นจะมีขั้นตอนแจ้งให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรับทราบและก็จะมีกระบวนการที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีการหารือกับกระทรวงการต่างประเทศนะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมยื่นเรื่องต่อสหประชาชาติซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะต้องใช้ความระมัดระวังแต่ว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้และก็ควรจะทำโดยก็เห็นได้ชัดว่า ความประสงค์ของเขมรนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะเกิดสันติภาพเลยเดี๋ยวก็คงจะมีการพูดคุยกันส่วนอีกเรื่องนึงครับในเรื่องของกองทัพที่จะมีการใช้สิทธิป้องกันตัวเองได้หรือไม่นั้นก็ต้องคงมีการส่งสัญญาณกันต่อในพื้นที่เพราะกองทัพบกเองก็จะต้องดำเนินการรายงานสะท้อนให้ทราบด้วยโดยก่อนที่เราจะใช้สิทธิปกป้องตัวเองเนี่ยเราก็ต้องมีการรายงานต่อกระทรวงการต่างประเทศแล้วกระทรวงการต่างประเทศนั้นจะนำเรื่องนี้มีการพูดคุยผ่านเลขาธิการสหประชาชาติและก็คณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาซึ่งขณะนี้เองนะครับกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ทำไปแล้วทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่เราต้องทำแบบเร่งด่วนก็คือต้องให้นานาชาติเนี่ยรับรู้ตะโกนดังๆไปว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเราไม่ได้เป็นฝ่ายรุกรานเพราะอย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดเขามองสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างไทยกับเขมรนั้นเขาก็จะเข้าข้างเขมรก่อนเพราะเขมรเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทยเราแล้วไทยเรามีอาวุธที่มันหลากหลายกว่าที่มันหนักกว่าแต่เขาจะไม่รู้ภายในเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขมรทำอะไรบ้างเขมรยั่วยุอะไรบ้างและผมคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขสุดท้ายมันเป็นหลักสุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าเราแจ้งให้กับองค์การหลายๆองค์การทั้งสหประชาชาติหรือว่าประธานอนุสัญญาออตตาวาให้ทราบโดยทั่วกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่กองทัพสามารถใช้สิทธิ์ดำเนินการตอบโต้ป้องกันตัวเองได้อย่างเต็มที่คือมันเขียวก็เขียวเข้มๆนะครับตอนนี้สำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดหลังจากที่มีการเผยแพร่ออกมาทางกองทัพเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงกับรัฐบาลทราบแล้วรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าเรามีสิทธิ์เต็ม 100% ที่จะป้องกันตัวเองแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็ต้องรอการต่างประเทศของไทยเราเนี่ยรายงานไปก่อนว่าเฮ้ยเขมรทำแบบนี้นะมีการวางทุ่นระเบิดใหม่แล้วก็มีการดักเส้นทางของทหารไทยเราในการลาดตระเวนถามว่าจำเป็นไหมมันจำเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีปะทุกันอีกรอบนี้ก็ต้องเอาให้เรียบร้อยเอาให้เบ็ดเสร็จเพราะทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพเนี่ยเห็นพ้องตรงกันเหลือเพียงแค่แจ้งให้กับเวทีนานาชาตินั้นรับรู้เอาละมาต่อที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงกันนะครับไม่พูดถึงไม่ได้กับกรณีชายแดนจันทบุรีของเราครับปรากฏว่าชาวเขมรนั้นหนีตายอีกแล้วมากกว่า50ชีวิตที่จะลักลอบเข้ามาข้ามแดนไทยผ่านช่องทางธรรมชาติหลังจากประสบปัญหากับความอดอยากในบ้านเกิดครับซึ่งก็ต้องยอมแลกยอมเสี่ยงชีวิตกลับมาทำงานที่ประเทศไทยเราอีกครั้งหนึ่งแล้วแบบนี้ฮุนเซนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอวสานได้เลยเพราะมีการเรียกแรงงานกลับไปเนี่ยเป็นแสนคนแล้วไม่มีงานรองรับมันจะส่งผลโดยตรงต่ออำนาจของฮุนเซนเลยนะครับโดยปฏิบัติการสายฟ้าแลบของไทยเราครับกับชุดปฏิบัติการพิเศษครับนาวิกโยธินที่2ร่วมกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยมีการระดมกำลังปิดล้อมแนวชายแดนโป่งน้ำร้อนหลังได้ข่าวกรองชัดเจนว่าจะมีการลักลอบนำแรงงานชาวกัมพูชาครับกลับเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายผ่านช่องทางธรรมชาติซึ่งในเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับเจ้าหน้าที่เองก็พบแรงงานกัมพูชาจำนวนมากนะทยอยเดินข้ามแดนก่อนมีรถกระบะสีดำเนี่ยเข้ามารับเพื่อลำเลียงไปยังบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านคลองบอนตำบลหนองตาคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีแล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจค้นทันทีครับและผลการปฏิบัติงานนั้นก็สามารถควบคุมแรงงานกัมพูชารวมแล้วเนี่ย50 คนในกลุ่มก็มีทั้งชายหญิงเด็กแม้กระทั่งทารกนะครับที่ลักลอบเข้ามาทำงานในไทยเราและจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ครับก็กลายเป็นว่า ชาวเขมรเนี่ยสารภาพแบบหมดเปลือกเลยครับว่าก่อนหน้านี้เดินทางกลับประเทศเขมรตามคำโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลว่าจะมีงานและก็รายได้ที่สามารถรองรับได้เต็มท่วงทีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงมันปรากฏครับพอเดินทางเข้าไปกัมพูชาปั๊บนอนหมอนแตกกันทุกคนเลยนะครับไร้ทั้งงานไร้ทั้งเงินจนกลัวอดตายจึงเสี่ยงลักลอบกลับมาเข้าไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วเข้ามาครั้งนี้เนี่ยเข้ามาเป็นครอบครัวเลยซึ่งก็จะมีการส่งกลับเพื่อผลักดันเข้าเขมรต่อไปนี่แหละครับมันคือความระยำที่เกิดขึ้นของรัฐบาลฮุนเซนที่อยากได้อำนาจและก็อยากจะได้พื้นที่พิพาทของไทยเราเรียกแรงงานเนี่ยกลับประเทศผมเชื่อว่าแรงงานเขมรตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่นี้แน่นอนที่อยากจะกลับไทยนะครับเพราะเขาทยอยกลับไปเยอะเนื่องจากจะยึดที่บ้างจะเพิกถอนสัญชาติบ้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆนะครับแล้วเขมรไม่มีทางเลือกนะพอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเขาอยากจะกลับมาที่ไทยครับมีงานมีเงินรองรับสุดท้ายสิ่งที่มันจะกดดันฮุนเซนเองผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแรงงานนะครับเพราะกลับไปเยอะมากแต่ในส่วนของพื้นที่ปะทะแนวชายแดนเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังไว้เป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะตอนนี้ทหารในแนวหน้าเนี่ยโอ้โหมีรายงานออกมาตรงกันชัดเจนว่าพวกเขาอึดอัดมากนะครับจะรบก็ขอให้รบเถอะเพราะเขมรเนี่ยเหมือนก่อกวนอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเรื่องของโดรนครับที่บินมาบึ้มแล้วบึ้มอีกเราเองก็ตอบโต้อะไรไม่ได้ทหารทุกนายเนี่ยพร้อมที่จะตอบโต้พร้อมที่จะสู้เพื่อชาติอยู่แล้วนะครับขอเพียงแค่รัฐบาลขอเพียงแค่กองทัพไฟเขียวไฟแดงออกมาสักทีนึงถึงแม้ว่าจะมีไฟเขียวออกมาแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังแบบต้องรอกระบวนการอีกต่างๆนานาโดยเขมรเขาเองก็มีการออกมาเผยแพร่มีการออกมารายงานเหมือนกันว่าตอนนี้10ประเทศในยุโรปครับที่พร้อม support กัมพูชาในความขัดแย้งกับไทยโดยก็มีการอ้างออกมานะ10ประเทศของยุโรปเลยประเทศที่1ครับเขมรบอกว่าเป็นโปรตุเกสประเทศที่2เป็นไอร์แลนด์ประเทศที่3เป็นฟินแลนด์ประเทศที่4เป็นนอร์เวย์ประเทศที่5เนี่ยเป็นสวีเดนประเทศที่6เป็นอิตาลีประเทศที่7เป็นฝรั่งเศสประเทศที่8ครับเป็นเนเธอร์แลนด์ประเทศที่9เนี่ยเป็นเดนมาร์กและประเทศที่10เป็นเยอรมันเป็นข้ออ้างนะครับไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนเลยโดยเฉพาะสวีเดนเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะไป support กัมพูชาได้เลยเพราะเพิ่งส่งกิฟเพนเพิ่งอนุมัติกิฟเพนให้กับเราเพื่อที่จะให้เขมรรีวิวสวีเดนผลิตไทยใช้เขมรรีวิวอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะครับไม่ได้มีการ make sense fake ข่าวแต่อย่างใดอีกหนึ่งสิ่งบอกเหตุที่เขมรนั้นเหมือนจะกลัวไทยเราบุกแบบชัดเจนเลยก็คือมีนักข่าวสายทหารของเขมรครับออกมาบอกว่าถ้าเกิดประเทศไทยกล้าที่จะบุกเขมรอีกเนี่ยก็แสดงว่าจะสู้กับความมั่นคงของสหประชาชาติมันจะเท่ากับประเทศไทยของเรานั้นทำร้ายตัวเองนี่นะครับเป็นสิ่งที่เขมรกังวลเป็นอย่างมากกลัวอยู่แล้วนะว่าเราจะบุกถล่มแล้วตอนนี้แม่ทัพภาคที่2เองก็เดินเกมแรงด้วยครับพร้อมที่จะเดินชนมันเป็นสิ่งที่บอกเหตุได้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยอาจจะบีบบังคับให้ไทยเราใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองถ้าเกิดว่ายังพบเห็นทุ่นระเบิดอีกมีอีกคนนึงเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ยอมแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับเราก็ มีการให้ญี่ปุ่นให้ UN ให้มาเลเซียให้สิงคโปร์เนี่ยร่วมกดดันกัมพูชาเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่อย่างนั้นมันอาจจะมีการปะทะระอุขึ้นอีกรอบก็ได้อันนี้เราก็ต้องรอตามอัปเดตกันต่อครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่แน่ๆญี่ปุ่นออกมาแบบนี้เนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าอยู่บนฝั่งของไทยเราเพื่อที่จะใช้กลไกออตตาวานั้นสอบสวนกัมพูชากับการละเมิดอนุสัญญาก็รอติดตามความคืบหน้ากันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย